ฝ้ายไม่ได้อยากฟ้องร้องใคร อยากให้จบไปได้ด้วยดี แต่ว่าถ้าไม่หยุดก็ต้องเอากฎหมาย บางทีบางอย่างไม่ได้รู้ความจริง ก็เอามาพูดลอยๆ หรือสร้าง fake news ให้คนอื่นเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นแบบนี้ฝ้ายรู้สึกว่ามันมันเกินไปหน่อย โอ๊ยฝ้ายไม่รับคำขอโทษหรอกขอโทษก็ขอโทษไป
เมื่อ กับ
ฝ้ายพอรับทราบค่ะ บางทีก็ต้องรับผลของการกระทำหน่อย
กลับไปร่วมงานกับทางบอสเราวัดไป
มีได้ร่วมไหมแบบทางบอสได้ไปชมไปเชิญอะไรไหม
กลับไป ชวน
ชวนประกงประกวดอะไรไหม
อ๋อ อ่าพี่ณวัฒน์ก็มีทักเข้ามาว่า เอ้ยอยากอยากเพิ่งเห็นเลยเมื่อเช้าว่าอยากทำคอนเสิร์ตไหม คือ
อ่า
คือฝ้ายอะบอกตรงๆกับพี่ณวัฒน์เลยว่าฝ้ายยังไม่มี plan เลยเพราะว่าพี่ณวัฒน์ก็ชวนชวนทำอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าฝ้ายยังไม่มี plan เลยด้วยความที่ฝ้ายต้องถ่ายซีรีส์ แล้วพอจบซีรีส์ปีเนี้ยฝ้ายก็คาดว่าฝ้ายจะเริ่ม on tour แถบลาตินอเมริกาด้วยของปีนี้นะคะ แล้วก็มีทางแบบที่จีนด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยยังตอนนี้คิวมันยังแบบยังไม่ stable เท่าไหร่ค่ะ
อ่าอันนี้คือไปเฉิดฉายคนเดียวเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวฝ้ายหรือว่ามีทีม
ถ้าถึงเวลานั้นอาจจะมีคู่แล้วค่ะ
เออ
แล้วจะเปิดหรือยังฝ้าย
เพราะมันเพราะมันปีใหม่ต้นปีก็ต้องเปิดกับเป็นของขวัญอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบใกล้ๆจะเปิด
Final List น่าจะประมาณ
วันไหน
ปลายเดือนนี้ที่จะ
อ๋อ
เพราะว่าฝ้ายเปิด cast ไปแล้วรอบแรก
อืม
cast รอบที่สองเนี่ยก็มาปลายมกรานี้น่าจะปลายมกราถึงต้นกุมภาน่าจะได้ final กันแล้วค่ะ
เออแต่ว่าคิวที่ book ไว้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรมัน book ไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหมกับอืมกับที่เราจะไปทัวร์ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเราเรามี plan year อยู่ค่ะ เรามี plan year ก็ทางทีมฟาเบลก็กำลังคีย์กันอยู่ว่าจะให้ประเทศไหนหรืออะไรยังไงที่แรกก็เป็นทางของทางทีมเป็นคนจัดการค่ะ
อื ม อืมครับ
ฝ้ายมีแยกทีม ฝั่งทีมขันทองก็จะเป็นทีมขันทอง ทีมฟาเบลก็ทีมฟาเบลค่ะ
ครับแต่พี่นอนไม่ได้ชวนกลับไปประกวดนางงามใช่ไหมเพราะเขามีการรียูนง reunion
ไม่ไม่ค่ะ
รู้ไหมรู้ใช่ไหมรู้
อ๋อทราบค่ะพอทราบแต่ว่าฝ้ายไม่ไม่ไม่ได้ไปประกวดฝ้ายไม่มีเวลาแล้วค่ะพี่
หมด passion ประกวดแล้วใช่ไหม
ฝ้ายแขวนส้นสูงไปแล้ว
อ๋อแขวนแล้ว
แขวนส้นสูงไปแล้วค่ะ แขวนไปแล้ว แต่ก็บอกพี่ณวัฒน์นะว่าแบบเอ้ยเป็นกำลังใจให้เขาทุกทุกทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
อืม เออ อืม
ก็ยังมีคน contact กันอยู่ค่ะ พี่ณวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฝ้ายรักและเคารพค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนอีกคนนึงเลยที่คอยให้คำแนะนำดีๆกับฝ้ายค่ะ
ฝ้ายคะอ่ะอัปเดตหน่อยเรื่องคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าเราที่มีคนเข้ารอบ
หึ
เรื่องกฎหมายอะค่ะ ที่มีคนเห็น
อ๋อ อัปเดตใช่ไหมคะ ถ้าทางทางฝั่งจีนก็ตอนนี้ก็ดำเนินตามกฎหมายอยู่นะคะ ทางฝั่งไทย ตอนนี้ก็ ก็มีอยู่ แต่เอาจริงๆแล้วฝ้าย ฝ้ายไม่ได้อยากฟ้องร้องใคร แบบอยากให้จบไปได้ด้วยดี แต่ว่า ถ้าไม่หยุดก็ต้องแบบ ก็ต้องเอากฎหมาย เพราะว่าอย่ามาใช้ความใจดีของฝ้ายในการที่จะพูดอะไรก็ได้ พูดสาดเสียเทเสียใส่ใครก็ได้ บางทีบางอย่างไม่ได้รู้ความจริงก็ เอามาพูดลอยๆ หรือสร้างเป็นแบบ Fake News ให้คนอื่นเข้าใจผิด เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นแบบนี้ฝ้ายรู้สึกว่ามันมันเกินไปหน่อย มันเกินไปหน่อย การชอบศิลปินชอบได้ การแบบคลั่งไคล้ศิลปินในการที่จะชอบผลงานคลั่งไคล้ในผลงานของแต่ละบุคคลฝ้ายว่า ก็ทำได้ไม่ผิด แต่ว่าอย่ามาแบบพูดสาดเสียเทเสียให้กับคนอื่นมัน มันมันไม่ไม่โอเคค่ะ
พอมีเรื่องกฎหมายเข้ามาช่วยตอนนี้เขาได้มีการหยุดบ้างไหมหรือว่ายังมีบางกลุ่มที่
ก็ก็มีมีหยุดไปบ้าง
ยัง
แต่ก็ยังมีปะปลายค่ะ มีปะปลาย แต่ฝ้ายแค่รู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้สนใจ
อืม
ไม่ได้สนใจเพราะว่าเอาจริงๆไม่ได้มีสิทธิ์มีส่วนในชีวิตฝ้าย เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์หรือไม่ได้ติเพื่อก่อก็
อืม
ไม่รู้ว่าจะฟังไปทำไม
ครับตอนนี้ก็คือให้ทางทนายหรืออะไรอย่างนี้จัดการโดยโดยโดยที่ตัวฝ้ายไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วหรือเปล่าหรือว่า
อืม ใช่ค่ะ ก็ทีมเป็นคนดูแลให้ค่ะ แล้ว
อืม
ก็เอาจริงๆฝ้ายโฟกัสแต่แฟนๆที่คอยให้กำลังใจเราแล้วคอยแบบติเพื่อก่อเราดีกว่า
ครับ
คอยที่ให้กำลังใจคอยเหมือนไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน ฝ้ายว่าแฟนคลับฝ้ายค่อนข้างที่จะแบบน่ารักมากๆ
ครับ
แต่ว่าบางคนก็ ก็จะมีบางมุมของแต่ละคนอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ก็จะโฟกัสที่แฟนๆที่คอยรักและให้กำลังใจเราดีกว่า
ถ้าทนายจัดการแล้วเรารู้ว่าเป็นแบบแต่ละคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามีการมาขอโทษหรือมอบ
โอ๊ยฝ้ายไม่รับคำขอโทษหรอก
กระเช้าอะไรอย่างงี้
ขอโทษก็ขอโทษไปฝ้ายพอรับทราบค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบ บางทีก็ต้องรับผลของการกระทำหน่อย
อืม
อืม ไม่ฝ้ายไม่ได้อยากฝ้ายไม่รับเงินสดด้วย ไม่รับกระเช้าด้วยแล้วก็ไม่ต้องมาขอโทษอะไรฝ้าย
อืม
แต่ถ้าขอโทษยินดีรับฟังนะคะ แต่ว่าก็ไปรับผลของการกระทำแค่นั้นเอง
ก็คือให้กฎหมายจัดการเลยทั้งสิ้นตอนนี้
ใช่เพราะฝ้ายใจดีมาเยอะมากแล้วอ่ะ ฝ้ายใจดีมาจนแบบ คิดว่าฝ้ายเป็นยังไงก็ได้ ทำอะไรกับฝ้ายก็ได้ พี่ฝ้ายไม่ตอบโต้หรอก พี่ฝ้ายไม่นั่นไม่นี่หรอก
ครับ
ปีนี้ สองพันยี่สิบหก
ปีม้า ฮี่ <laughs>
เปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม
แรงเหมือนม้าเหรอหรือยังไง
อดทนได้เท่าที่อดทนค่ะ
เออ
ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ว่าก็จะไม่
แต่เรา
ก็ว่ากันไปตามระเบียบละกันว่าจะยังไง แต่ว่าจะไม่ยอมให้ใครมาแบบพูดสาดเสียเทเสียในแบบอะไรที่มันไร้สาระอีกแล้ว
อืม
เพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาประคองความรู้สึกของใครหลายๆคนมามากแล้ว แต่ว่าพอ คือเขาใช้ความใจดีของเราในทางที่ผิดเกินไป
อืม
หลังจากฝ้ายบอกพูดออกมามีคนเข้ารอบเพิ่มไหม
ครับ
อันนี้เป็นทางที่ทางทางทีม
เขาเขาคุย
ทางทีมดูแลอยู่เพราะว่าฝ้ายไม่ได้เข้าไปดูตรงนั้นแล้วอะค่ะ
อืม ครับแต่โล่งใจขึ้นไหมล่ะเพราะว่าไม่มีคนมาช่วยจัดการเรื่องกฎมงกฎหมายอะไรเงี้ย
อ๋อโล่งโล่งใจค่ะโล่งใจแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเข้ามาคุยกันหรือวันที่เจอกันจริงๆที่แบบ เฮ้ยขอโทษจริงๆไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆหรืออะไรเงี้ยฝ้ายไม่ใช่คนใจร้าย
อ่า
ก็ ก็คือก็ก็นั่นแหละ
อ่าฮะที่ฝ้ายอัปเดตล่าสุดมันกี่ลายอะครับที่เขาอัปเดตล่าสุดตอนนั้นที่ฝ้ายได้จัด
ก็คงฟัง แล้วก็เป็นสิบได้นะคะเป็นสิบได้เป็นสิบได้
อ๋อ อืม
แต่ละคนพูดอะไรก็ไม่รู้ฝ้ายอยู่ใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปนู่นไปนี่กับคนนั้นมัน
เออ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 
คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เลยถ้า ถ้าคนรอบข้างฝ้ายอ่ะไม่ได้รับผลกระทบ
อ๋อ
มันลามไปแบบบุคคลรอบข้างการทำงานหรือ
อืม
ผู้ใหญ่บางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมันค่อนข้างเกินไปนิดนึง
ครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝ้ายต้องเออเอากฎหมายเข้าช่วยก่อนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะบางทีมันมันลำบากต่อการทำงานของเรา
ครับ